โอเคหวัดดีวัยรุ่นดินน้ำมันกันด้วยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้สัญญากับน้องคนหนึ่งที่สุ่มในโหมด ranking ไปว่าเราจะแบกน้องขึ้นแดง ตอนนี้น้องยังไม่ on นะ และเดี๋ยวเราจะมาทำตามสัญญากันแบก น้องขึ้นแดงแบบพี่ทำตามสัญญานะไม่เหมือนใคร ไม่เอาดีกว่า ไม่เสี่ยงคุกโอเค งั้นเดี๋ยวเราทักไปชวนน้องกันเลยดีกว่า เพราะว่าเมื่อวานน้องได้ขอ เฟซบุ๊คส่วนตัวไว้
2,000 years later.
สรุปแล้วนะครับก็คือน้องไม่ว่างนะครับ แล้ววันนี้ก็จะโอเคครับหวัดดีวัยรุ่นดินน้ำมันทุกคนด้วยนะฮะวันนี้พี่ก็จะมา ทำอะไรดีวะ วันนี้พี่ก็จะมาเล่นตัวละครที่ คนเขาไม่เล่นกันนะครับ เอาหักดิบงี้เลยเหรอ เล่นตัวไหนดีที่คนเขาไม่เล่นกัน เดี๋ยววันนี้ มาเล่นตัวละครที่คนไม่ค่อยเล่นกันละกันนะฮะ ดูว่ามันจะมีประโยชน์อะไรมากน้อยแค่ไหนทำไมคนถึงไม่เล่น อย่างตัวไหนดีที่คนไม่เล่นกัน พี่ขอเลือกเป็น ตัวนี้เลย ตัวแรกที่พี่จะเลือกคือมิเกลนะฮะ ก็ พี่รู้สึกว่าตัวละครนี้มันไม่มีใครใช้แล้วนะ ขอแต่งตัวแป๊บนึง โอเค แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว skill ที่2ที่พี่จะเลือกใช้ skill กดใช้ใช้เป็นตัวอะไรดีนะ ที่คนไม่ค่อยใช้กัน เอ้ย อันนี้ดีกว่า ตัวเปิดจุด พี่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีใครใช้เลยนะ แต่พี่รู้สึกว่ามันดีนะ ตัวเปิดจุดเนี่ย อันที่3มันต่อไปอะไรดีที่คนไม่ใช้กัน อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เมื่อยิงขณะเคลื่อนที่ความเร็ว ไม่รู้ ใช้ รู้เลยว่าไม่มีคนใช้หรอกไอเนี้ย ใช้ อันสุดท้าย อะไรอ่ะ ผู้เชี่ยวชาญอาวุธปืน เปลี่ยนกระสุน SMG เร็วขึ้น 20% อันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนใช้นะฮะ และวันนี้พี่จะเอามาใช้ก็ได้ เดี๋ยวขอนกก่อน ดูว่าจะเป็นยังไง พี่จะกด ranking 4-1 เลยแล้วกันนะครับ Let's go skill ตัวละครเอาอะไรมาบ้างลืมไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะฮะ แต่ประเด็นอยู่ที่ ยังไงอะ skill แต่ละอันที่เราเอามาคือเราอัพไม่เต็มสักอันเลยฮะ และพี่ต้องนึกอยู่ในใจเสมอว่าพี่ไม่มี chrono เพราะว่าปกติพี่เล่นพี่จะใช้แค่ chrono แบบ จะใช้ไม่ขาดเลย เราจะลง ตรงไหนดีนะ ลง Peak ดีกว่านะฮะ เพราะว่าพี่ไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบรอเครื่องบินนานๆนะฮะ พี่เป็นคนที่แบบ เหมือนเด็กติดเกมที่แบบจะเล่นอะจะเล่นตอนนี้อะไม่อยากรอแล้วอะอะไรประมาณนี้ เมืองเรามีโอ้โหซ้ายมือ ข้างบนนะฮะเดี๋ยวเราต้องหาปืนก่อน เกาะสวรรค์ใหม่ลืมไปเลยว่าพีเกลือแบบเกลือมาก เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูว่าบ้านหลังนี้มีอะไรบ้างไอวอลโอเคได้อยู่พาร์ทมานี่ไม่ได้โอ้โหห้องนี้ โอ้โห ก็ตามสภาพนะฮะเราเป็นคนเลือกลงเอง ขอแจมด้วย โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลย อุ้ยเขายิงเรานี่ว่ะ เปิดจุดก่อน อุ้ยคมเวอร์ โอ้โห ไม่โดนหัวเลยฮะ อ่อนซ้อมจัดจัด เหมือนพี่ได้ยินเสียง อะไรแวบๆโอ้โหพันยาโคตรช้า พี่ไม่อยากเล่น snipe แล้วอะ คลิปก่อนพี่เล่น snipe ละเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสจะเปลี่ยนปืนนะฮะ ไม่ใช่แค่พันยาช้านะฮะวิ่งช้าด้วย ไม่มีปืนชาร์จด้วยโอ้โห VSS หัว รู้สึกว่าบนบ้านจะมีคนเป็นพุ่มไม้ โอเคฮะ จิ้ม เวลาพี่เล่น UMP พี่จะไม่ใส่ scope นะฮะ เพราะว่าพี่รู้สึกว่า พี่ใส่ scope แล้วพี่โดดยิงหัวไม่โดนอ่ะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหม แต่พี่ไม่โดนเว้ย โอ้ย skill นี้ cooldown ไวนะพี่รู้สึกว่าจะเวล3เอง เดี๋ยวเราไปบิมาสกิดีกว่า เราต้องเล่น SMG นะตอนแรกพี่กะจะเล่นลูกซองแต่ว่าลืมไปเราเอาไอตัวละครอะไรนะชักแม็กไวโอ้โหอัพเกาะช้ามากปกติใช้แม็กซิม ตาแรกด้วย ชึบ มีคนไหมครับ โอ้โห cooldown โคตรเร็ว เกือบจะใช้ได้อีกแล้วเฮ้ย skill นี้พี่มองว่ามันดีนะแต่ทำไมพี่ไม่เห็นคนหยิบมาใช้เลยอะ
Nope.
เต็มหัว
Nope.
เต็มหัวไอ้ตัวนี้ที่เราฆ่าไป ไอ้ตัวนี้ที่เราฆ่าไปเราต้องแอคใส่มันแล้วแหละ กดได้แล้วนะฮะ ใช้ไปเลยไม่มี แต่ดูเหมือนว่าระยะมันจะสั้นหรือเปล่า ระยะมันจะแบบไม่กว้าง ต้องอัพให้ตันนะฮะเดี๋ยวพี่รู้สึกว่าพี่ชอบ skill นี้ละเดี๋ยวพี่อัพ ถังแดงจัดนี่ไม่ทัน ตาย <laughs> โดดลงอะไรอย่างนั้นน่ะทางลงดีๆมีไม่ลง เดี๋ยวเขาก็ตายนะฮะ เราไม่ต้องถึงซ้ำถึงโดดตามไปซ้ำ อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้นะครับเราก็ได้มา5คิวแล้ว คนบนแมปก็เหลืออยู่39คนรวมถึงตัวเราด้วยเดี๋ยวพี่ขอไปแลกไอวอลเพิ่มก่อน มีอยู่4ลูกพี่รู้สึกว่า <laughs> ไม่ค่อยปลอดภัยไม่ค่อยอุ่นใจสักเท่าไหร่กดใช้ skill ไป ไม่มีเลยนะ อุ้ยรู้สึกว่าจะมีคนดี อ่ะ ไม่หัวเลยอ่ะ ไม่ตายได้ไง เฮ้ยเราโดนอะไรอ่ะเราโดนวีเอส เฮ้ยพี่เอ๋อ เฮ้ยมีคนยิงช่วยเราด้วย พี่เป็นคนที่เล็งเองไม่ค่อยจะเก่งนะฮะแบบบางคนแบบอยู่บนรถแบบเนี้ย พี่เล็งยิงหัวไม่ค่อยเก่ง เราจะโจมตีเขาแบบสายฟ้า แลบ โอ้ย หุย เขายิงเข้าหัวเราด้วย เขาน่าจะกดผิดนะฮะเมื่อกี้เขาวางกับระเบิด เสร็จไปอีกหนึ่งครับ หุยมีคนดีดมา เราต้องเปิดจุดของเขา ไม่ดีดและไอตัวเนี้ยมันเพิ่งลงมา โอ้ยพี่อะไรอ่ะมันตาแรกพี่อ่ะ
Nope. Nope. Nope.
ก็ว่าไปตามนะฮะ เฮ้ยสักที ถ้ามันมีปืนพี่คงตายไปแล้วนะ นอกจากจะมี skill เปิดจุดแล้วเรายังมี item เปิดจุดอีกด้วยนั่นก็คือน้องอัพยูจูเนียที่พี่ตั้งชื่อให้เมื่อกี้นี้เลย <laughs> เอ้ยคนเหลือเยอะจังอ่ะ27คนเลยเหรอ พี่ไม่มั่นใจนะฮะว่าจะเอาที่หนึ่งมาฝากน้องๆได้ไหมแต่พี่จะพยายาม ปล่อยไปอีก เจอแล้ว
Nope.
เฮ้ยแสดงว่าตัวนั้นไม่ใช่เพื่อนเขา เปิด skill เขาวิ่งแล้วนะฮะเมื่อกี้ไม่เห็นแบบโอ้โหลากูนอฟนี่เอามาทำไมเนี่ยยิงไม่โดนหัวเลย เสียชื่อปืน one shot หมดนะฮะเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงอะไรอยู่ซ้ายมือรู้สึกว่าจะมีคนยิง VSS หรือเฮ้ยทางนี้ฮะ นี่ไงมี ice wall อยู่จริงๆด้วย ฟังดี ไม่อยากโปรโมท <laughs> เขาไม่ได้จ้างไม่ชอบทำงานฟรี ปล่อยโดนไป พี่รู้สึกไม่ค่อยถูกชะตากับไอ้วงแดงๆนี่เลยพี่ขอเข้าบ้านก่อนแล้วกัน ในโดนไม่มีคนเลยอ่ะ ทำไมอ่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่เลย น้องอัพยูจูเนียลำสุดท้าย ไป เป็นไอเทมชิ้นสุดท้ายที่ไร้ประโยชน์มาก โอ้โหไม่ไร้ประโยชน์ ไม่ไร้ประโยชน์ ถ้าวิ่งไป ตายได้นะน่ะ เฮ้ยพี่ไม่อยากจะจบชีวิตตรงนี้พันย้ายมันเร็วๆหน่อยได้ไหม ดูเหมือนเขาจะโดนหลายทางนะฮะเขาตั้งไอวอลแบบนั้น อุ้ยตาย double bomb double bomb เรามันเป็นสูตรที่พี่คิดได้เมื่อกี้และไม่ได้ตั้งใจจะทำมาต้องแชมป์แล้วแหละมาถึงขนาดนี้แล้วต้องแชมป์แล้วแหละ กด skill ไปอุ้ยตรงนี้ตัวนึง เราต้องชิงโจมตีก่อน นี่ อุ้ยซ้ายมือ ซ้ายมือก็มี ตรงนี้ก็มีเราโดนลุมแล้วครับ เขาเล่นคาหรือเปล่า อุ้ยไกลๆก็มีนะ โอ้โหพันยาช้าเหลือเกิน พี่กลัวที่สุดในตอนนี้ก็คือลูกระเบิด เฮ้ยเมาส์ล็อก โอ้ พี่เอาที่หนึ่งมาให้ไม่ได้นะฮะเราน่าจะได้ที่3หรือเปล่า เปิดตาแรกของวัน เราได้ที่3ใช่จริงๆด้วยพี่ก็เอาที่หนึ่งมาให้คนดูไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะครับพี่ก็เต็มที่แล้วแหละ skill ที่ไม่คุ้นด้วย โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบาย